ดี
จ้า หวัดดีจ้า
ป้า ดตามหาพลิกแผ่นดินหาตัวที่พ่อมาตามหายากแทนหมอผีหมอเพอนี่เนาะตามหายากคักแน่แต่เจ้าของตัวเลขห้าห้าสองว่าที่บอกว่าหนึ่ง
ห้าห้าสองงวดที่แล้ว
ป้า ดไปได้มาจังไหนเนาะมาได้คักได้แน่ป่านนั้น
อั่น เพิ่นมีครูบาอาจารย์อยู่เทิง อยู่เทิงเขา
โอ้ครูบาอาจารย์ทั้งเขา
อยู่ทาง
จ้ะ
อยู่ทางอุบลบ่แม่
อยู่ทางอุบล
ทั้งอุบล
งวดที่แล้วไปนำถึงอุบล
อืม
ไปน้ำเพิ่นหรือเพิ่นมาน้ำเฮาไป
ไปนำเพิ่น
ไปน้ำเพิ่น
จ้ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้เฮากา
เพิ่นเฮ็ดให้
เอามาปล่อยให้เพิ่นอีก
ก็เอามาปล่อย
สร้างบารมีซอยเพิ่นซั่นตัวเนาะ
จ้า
โอ้จะแม่นคักจะแม่นคักเพิ่นเข้ามาจากงวดแล้วบัดนี้แม่เอาลองว่าเบิ่งดู
เพิ่นเข้ามา แต่พัดเพิ่นเข้ามาใหม่นี่เพิ่นเข้ามาละสามงวด
สามงวดตั้งแต่เข้ามาใหม่นี่
จ้า จ้า
สามงวดแล้ว
จ้า
เอ่อเพิ่นให้ว่าถ้าสามงวดนี่ก็ปล่อยตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ตัวนี้
จ้า
แม่นบ่
จ้า
ที่เข้ามานี่เนาะ
ที่เข้ามานี่
ก่อนหน้านั้นก่อนที่เข้าพรรษามานี่เพิ่นเคยปล่อยเลขปล่อยเบอร์บ่ฮึเพิ่งมาปล่อยฮึ
แต่กี้เพิ่นปล่อย เมื่อสองปีที่แล้วเพิ่นปล่อยเลข
โอ้ดังเนาะตะกี้เขาเขาสิ
ดังเบิดบ้าน ดังทั่วบ้านทั่วเมือง
โอ
เขาสิซื้อรถให้บ่ตะกี้
้
หมอผี ช่วงนั้นเพิ่นหมอผีอันนั้นเราบ่เว้าดอกเนาะ
เออบ่เว้าบ่เว้าอย่าไปเว้าถึงหมอผีตั้งแต่ฟังนี่ก็ขนคิงลุกแล้วกันว่าหมอผีนี่ก็ได้เออ
เพิ่นบ่ให้เว้า เพิ่นเคยดังมาแล้วนะ
งวดนี้ที่ไปที่มาของตัวเลขเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าเลขหมอผี แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นเป็นเลขนั่งเอาบ่ฮือจังใดเฮ็ดจังใดเอา
เลขหมอผี เพิ่นเป็นเลขนั่งเอา
เลขที่สิเอามาปล่อยนี่
เพิ่นนั่งเอา
เพิ่นนั่งเอา
สวดเอากะลาตาเดียว
โอ้ยกระโปบ้านเฮาเนี่ย
แม่น
เออกระโปนี่แต่ว่าเป็นกระโปตาเดียว เพิ่นว่าเป็นของมงคลนี่ซุ่มนี่
จ้า แม่นอยู่
ถ้าผู้ใดเอาไปเฮ็ดอีหยังคือว่าเอาไปบูชานี่มันก็สิเป็นอ่าเป็นมงคลวันต่อไป เป็นมงคลบ่ว่าสิเป็น
สิเป็นมงคล
ผู้ใดหาของเรานี่นะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะคันหาของหมู่นี้ได้ อ่า ได้บูชาของเรานี่ซื้อเลขก็สิดี
จ้า
อ่าการพน้องพนันทุกสิ่งทุกอย่างดีเบิดทำมาค้าขายก็สิดีที่ไปหาใส่ละบัดนี้อีแม่
จ้าสิมีโชคมีลาภ
ที่ไปหาใส่บัดเอาล่องวางนู่น
อั่น
บ่มีกี่ระบาดเลย
หายากอยู่
เนาะกะลาตาเดียวนี่
ของ ของแบบนี้หายากอยู่
แต่อยู่เฮียนหลายอยู่กะลาแต่ว่ามันสามตาเฮือเฮาสิเอาอีหยังปิดไว้สองตาบ่เหรอให้มันเหลือตาเดียวบ่เหรอมันหายากเนาะ
มันหายาก
อืม
เพิ่นก็
บาดนี้เลขงวดนี้เนี่ยเนาะเพิ่นได้มาไปบัดนี้ครับ
ได้มาแล้ว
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 แม่งเนาะบัดนี้ทั้งนั้นเป็นไดเนาะบัดเนาะ
ยา
ฮะ
แจกยา
เมายาโอ้เมซี่โอ้แจกยาขนาดช่วงนี้ เลขงวดนี้เพิ่นให้เป็นจังไดแม่เอาลองอ่าเว้าสู่ FC เฮาฟัง
เพิ่นให้มา หางเดียว
หางเดียวเลย
หนึ่งสี่เก้า
ให้เลขตัวเดียวโคโลนี่
หางเดียว
โอ้หางเดียวตัวเดียวหนึ่งสี่เก้า
อั่น เราก็เอามาพลิกแพลงเอาแหน่
โอ้ซับหน้าซับหลังเอา
จ้า เราก็เอามาขึ้นมาลง
เลขล่างกับบ่ว่าเลขบนกับบ่ว่า
จ้า
ให้เลขมาหางเดียวหนึ่งสี่เก้านี่ซับกันเอา
สับกันเอา
บนได้ล่างได้ไปได้กลับได้
จ้า จ้า
อืมโอ้คักอยู่นี่ขันวางสันเนาะหางเดียว
จ้า บาง งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้หางเดียว
เออ
552 เท่านั้น
อื
หนึ่งเป็นเจ็ดบ่บัดนี้
ม
จ้ะ
โอ้เชือกแล้วเลขนะ
ตัวนี้เป็นเจ็ด
จากหนึ่งเป็นเจ็ดบ่คะแม่
จ้า
แม่ต้องหันมา
โอ้โอ้พริกแพง
นี่เนาะ
อีกจ้ะ
เอาตัวตัวตัวหนึ่งเป็นเจ็ดกับพริกแพงเอา
จ้ะ
โอ้นี่พริกแพงให้เรียบร้อยแล้ว
พลิกแพลงให้เรียบร้อย
ห่วยมันที่เอาไปเบิดบอกกันพริกแพงหลายป่านนี่
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันแม่ก็เลย
อืม โตโตโตเอ้าถือกแล้วเลขแต่ละแม่ชี้เอายามาแจกถือกแล้วเลขบาดนี้
จ้า
อ๋อสาธุ
อีกโหลดอยู่มาช่วย
ยาต้มแล้ว
อ่า
เอาคนละขวดละขวดเอา
ยาแก้หยังล่ะแม่
แก้อันได้ทุกอย่าง แก้มดลูกแก้ร่างกายบอดี
อืม
ไปขอที่น้ำเนี่ย
หมอผีเพิ่นก็เว้าบ่เก่งเด้อเพิ่
จ้า
อันหมอ
น
หลายโพดได้บัดนี้
สิไทยอีกอยู่
ก็เอาตามนี้โลดพ่อพี่น้องก็ลอง
เว้าบ่เก่ง
แก้กิน
วิเคราะห์เบิ่งโลดวันต่อไป
จ้ะ
อ่า
กินโลดกินโลดยาดีตัว
ที่จริงเป็นเลขหางเดียว
อาเอาเสียอธิบายสู่ฟังจักหน่อย
เลข่หางเดียว
ที่จริงมันเลขหางเดียวคือ149อ่า บางคนโบราณเพิ่นก็ว่า1กับ7อาจจะเป็นตัวเดียวกันก็เลยเป็นที่มาของ749วันต่อไป
จ้า
แล้ววันนี้มาตัดซับหน้าซับหลังอ่ามาตัดจากอ่าเจ็ดนี่ก็ที่เป็นหนึ่งมาซับหน้าซับหลังหลายอย่างหลายแน่ซับปนคนเล่กันเข้าไปแล้ว ที่มาของเลขกับบัดนี้ก็เป็นหนึ่งสี่สี่เก้าเจ็ดเก้าโอ้เบิดคำสีเว้าเนาะมันหลายแล้วที่บัดนี้หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสี่หกหนึ่งหกเจ็ดหกแต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอก เนาะถ้ามันเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่ห้วย ผิวไกวแล้วนี่เนาะสบายมากแล้วเนาะอืม
เก้าก็อาจเป็นหกนะนะ
ตั้งแต่ได้เลขมาบัดนี้ที่ถามจักหน่อยฝันเกี่ยวบ่บัดนี้แม่
ฝันอยู่เดะ
ฝันอยืนบ่ตั้งแต่ได้เลขเพิ่นให้มาแต่โดนใดแล้วเลข
ฝันอยู่ ให้มาหว่างสามสี่มื้อหั้นเนาะ
สะโอ้แล้วก็มาฝันเนาะ
ก็มาฝัน
แก้ความฝันให้ FC เฮาฟังจักหน่อยหน่อยเปียงเป็นจังไดมันเปลี่ยนตามูดใส่จังๆจักบาทบ่
ฝันว่าอั่น ฝันว่ามีคนเอาสร้อยเอาแหวนมาให้
เอาสร้อยเอาแหวนมาให้
แบมือเอาจั่งซี้ เขาก็เอามาใส่ให้ก็กำเอา
เทิงสร้อยเทิงแหวน
ตอนแรกว่าบ่เอาบ่เอาบ่เอา
อืม
เขาก็เลยว่าเอาโลดเอาโลดเอามาให้เอาโลดว่าซั้น
สิเอาบ่เอาบ่เอานี่
ก็เลยกำเอา
นั่นรถเด้ติติ
กำเอาเลย
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา
กำเอาพร้อม
อืม
หรือเลขสิเข้าบ่ก็เลยว่า
หมาหอน
เข้า
หมา
มา
อืม
หอน
ฮอนเลขเขาแล้ว
เออเรียกเขาแล้วคันหมาหอนหมอผีเลย
หมอ หมอผีมาหมาหอน
ได้
หมอผีมาหมาหอนเลยเอากะเคยฝันลักษณะนี้บ่บัดนี้เอาตั้งแต่ปล่อยเลขเพิ่นมานี่ตั้งแต่เอาเลขเพิ่นมาปล่อยนี่เคยฝันลักษณะนี้บ่ฝันได้นั่นได้นี่ถ้าเลขสีเขามันฮะมันฝันจังใดจังซี่นะคันเลขสีเขานี่เฮาฝันเกี่ยวจังใดจังซี่นะผมก็
บ่เคย อั่น ก็มีบาง บางงวดก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขานี่ก็ดีเข้าโลด
ได้เกี่ยวข้าว ก็ดี
งวด
เอาอะ
งวดเมื่อกี้ที่แม่ได้มา
มีงวันนี้ฝันแปลกว่าได้สอยสอยแหวนเงินทอง
ฝัน ฝันแปลกกว่าหมู่ ฝันดีกว่าหมู่งวดนี้
บ่ฝันดี
หลายแล้วเนาะ
ฝันดีกว่าหมู่
งวดงวดเมื่อกี้กับฟันดีป่ะจ้ะห้าห้าสอง
อื ม
งวด งวดที่แล้วนั่นฝันว่าได้กิน
ค่ะ พูด
อืม
กินก็ยังถือ
ฝันคิวเลย
ได้กินอิ่ม ฝันว่าได้กิน
จ้า
โอ
วันนี้ฝันว่าได้สอยได้ทอง
้ อืมอืมอืมเอาดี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 
แต่ว่า ฟ งวดนี้ฝันดีกว่าหมู่
อืม
งวดนี้ฝันว่าได้สร้อย
ฝันว่าได้สร้อยได้แหวน
โอ้ยแตกสามโตเหมือนเนาะ
สร้อย
จ้ะ
แม่
เออ พวกสร้อยพวกแหวนนี่เขาเจ้าก็ตีเป็นเกียรติอยู่แล้ว มันเข้ามาแล้วที่เลขเข้าหันปกติแล้วทั่วไปนะ
โอ๊ย
พวกสร้อยพวกแหวนนี่เขาเจ้าตีเป็นเจ็ดเจ็ดมันก็เห็นบ่มีเลขตัวหนึ่งติดเจ็ดอยู่เห็นบ่
สาธุเข้าแหน่แหมเนาะ แม่นอยู่จ้ะ
อืม
แต่ในลัทธิแม่ถ้าฟันแบบนี้คือเลขเขาแล้วบ่คะ
อืม
เข้า ถ้าฝันแนวนี้คือเข้า
อืม ให้มันเข้าเนี่ยให้ FC เพิ่นได้โชคได้ชัยอันไหมให้ว่ามันจักสำนักใดต่อสำนักใด FC จนเก้อนะจนเบลอเลยเดี๋ยวนี้มันหลายหม่องจักสิซื้อนำไผว่าซั่น
มันหลายเนาะแต่ละหม้องมีแต่
เลขออกมาโอ้ยเสียดายซื้อนำผู้นั้นผู้นี้เด้
เอาเม็ดเดียวหางเดียว
มันหลายหม่องเลย
ตัวใดเม็ดเดียวหางเดียวมีอยู่ได้
จ้ะ
นี่บ่
มีอยู่บ่
เม็ดเดียว
เม็ด
เม็ดเดียว
อ้าว
เดียวหางเดียว
ตัวใด
อ้าวฟันมาบัดนี้ เม็ดเดียวหางเดียว
มักสี่หก
มักสี่หกหางเดียว
จ้ะ
นั่น
สี
หาง
วงกลม่ไว้เลย
หกเนาะ สี่หกนี่มันเคยออกตั้งแต่ปีที่แล้วสี่หก
ปีบ่บัง
นั่น
ปีนี้ก็ออกอยู่
ออกแล้วสิ
แม่นบ่
บังไว้ไว้อะแม่น
ปีนี้ไหม ออกแล้วบ่
ออกอยู่
ออกแล้ว
ออกอยู่แล้วก็เคยถูกนำ
โอ้เอาสี่หก
บางสามสี่งวดขึ้นหลังแล้วมัน
เอาวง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 บางเอาให้เราวงเนี่ย
สี่หก
ออกของแม่เออ
เฮ้ยเฮ้ยสิบ่วงวงบ่วงโลดเอา
มาวงเอาเอง
เราถืออันนี้ก็ได้
บ่ก็ได้
มันได้สอยได้แหวนมันกลมพอแห้งแล้ววงไว้
อืมมาวงมา
ทะเบียนบ้านข่อยแว่น
อืม จ้า
สี่หก
อืมเอา
งวดนั้นงูเข้าบ้านออกอีหลี
ว่าแม่น
เอาวงแม่วง
พี่จอยแล้วฝันว่าระเบิด
แต่
เอา
มาเฮียนในบ้านเลขที่เรา
สิบหกนี่ก็มักอยู่เดะ
อืม
สิบเก้า
ถือกเนี่ยสิได้พากันตามต่อให้เฮาก็ได้
ไปนั่งเอาอยู่ศาลอันบ้านไม่คิดนะ
อืม โอ้ นี่
ม่วน
สองหางเท่านั้นหนึ่งหกกับสี่หก
จ้ะ
ไปนั่งเอาเหรียญมันลอย
อืม
มันฝัน
มันต้องมีที่ไปที่มาที่สาเหตุที่เน้นหนึ่งหกนี่เนาะ ต้องมีที่ไปที่มาคือว่าชอบ
เมื่อนั้น
ส่วนตัว
ก็คือว่า เก้า เก้านี่อาจสิหันหัวเป็นหกนั่นนะ
โอ้มองปินตัวนี้
ตัวปิ่น
ตัวปิ่นนะครับ
ตัวกลาง
โอ้หนึ่งหก
อันนี้ตัวปิ่น
เออตัวหมุนตัวปิ่นนะครับ
จ้ะ มัน มันมักสิเป็นแนวนั้น
เอ
เก้ากับหก
อ เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งนี่มันคงที่แล้วล่ะ
จ้ะ
อ่า แต่ว่าเก้ากับหกมันสิปิ้นวันต่อไป
จ้ะ
ค่ะ
เอาที่แน่ๆก็ให้เทียงได้เนียนต่อไป
เราบ่รู้ว่างวดใดคือ้ไปสี่หก
โอ จะมันเข้าท่าซะเอาบ่มีหยังแล้วล่ะ ชัดเจนแล้วสำหรับ
มื้อเช้า
FC ก็ได้เนาะบัดนี้ก็ขอบคุณแม่หมอผีหลายๆตัวหมอผีดีเนาะ
จ้ะ จ้ะหมอผี
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับผม